วันนี้สองพี่น้องแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์น้อยไปโรงเรียนค่ะ ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดูสดใส happy มากๆยายคนน้องก็ไปบอกรักพี่แต่เช้าเลย เตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ยิ้มแป้นเลยค่ะปะเราไปกันได้แล้วค่ะพี่ซีนายยายน้องกล่าวนะคะ ส่ง love you ด้วย วิ่งเลยค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ๆว่าตอนไปถึงโรงเรียนวันนี้น้องจะร้องหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะสำหรับการมาเรียนวันละแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ พี่ซีนายเตรียมตัวใส่รองเท้านะคะ เราจะได้ออกจากบ้านกันแล้วค่ะ จะได้ไม่สายนะคะ พี่ซีนายอ่ะแกล้งพี่ไปอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ไปเลยเอาไซโน่มาส่งพี่ๆด้วย ไปแล้วค่ะ ดูเหมือนจะราบรื่นนะคะ น่าจะ happy แน่เลยวันนี้ อ่ามาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ก็ยัง happy นะคะ น่ารักกระปุกกระปิกมากเลยค่ะ แม่ชอบจังเลยเวลาลูกแต่งตัวแบบนี้ เขาดูมั่นใจนะ มีบ๊ายบายด้วยน้องซาเนียก็คือตื่นตาตื่นใจเลยค่ะ เพราะว่า teacher นะคะก็แต่งตัวเป็นการ์ตูนนะคะ ในในแต่ละการ์ตูนที่ teacher ชอบอะไรประมาณนั้นนะคะ ไปค่ะ เข้ารั้วโรงเรียนกัน ฮัลโหล น้องเลน่าพี่เลโอ น่ารักจริงๆเลย